ผู้ว่าจังหวัดเชียงใหม่ เปิดศูนย์บัญชาการ ป้องกันแก้ไขไฟป่า ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วย นายรัฐพลนราดิศร รองผู้ว่า คณะกรรมการ ศูนย์บัญชาการป้องกันแก้ไข ปัญหาไฟป่า และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดเชียงใหม่ และสภาลมหายใจ ได้ประชุมหารือแนวทาง การดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก อย่างต่อเนื่อง โดยในปีนี้ตั้งเป้าลดการเกิดจุดความร้อน เน้นย้ำขอให้ทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมในการบูรณาการ การแก้ไขและลดความรุนแรงของปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ของจังหวัดเชียงใหม่ ในระยะยาวต่อไป วลิศราทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน